สวัสดีค่ะ พบกับลูกแก้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแก้วมีรถสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้เลยนะคะ คันนี้ก็คือ Mazda สอง ปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม SKYACTIV Sport ด้วยนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆ แล้วก็เป็นปีใหม่ปี สองพันสิบแปด ที่สำคัญคันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาคือจุดพิเศษของคันนี้เลย เพราะว่าเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆ พร้อมกับราคาที่จับต้องได้ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจเดี๋ยวแก้วจะพาชมโดยรอบๆว่ารถคันนี้มีความสวยงามอย่างไรบ้าง สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มาในสีเทาเข้มๆสวยงามแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ Mazda ก็อย่างที่รู้กันว่าสวยงามมากๆอยู่แล้ว เอกลักษณ์ของเขาเฉพาะตัวโคมไฟดวงใหญ่ๆนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนเนาะ คันนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะ คันนี้ถือว่ามีความสปอร์ตนิดๆแอบแฝงอยู่ด้วยเนาะ ค่อนข้างที่จะมีความสวยงามเฉพาะตัวมากๆ ใครกำลังหารุ่นนี้อยู่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคันนี้ มาดูที่ล้อของเขาหน่อยค่ะ ล้อของเขาเป็นล้อแม็กเดิมๆเลยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยยางดันลอปนั่นเองนะคะ ใช้งานได้ยาวๆบอกเลยว่าถ้าใครที่ขับปกตินะคะ ยางนี้อยู่ได้ สี่ ปีก็อยู่ได้ สามสี่ ปีไหวแน่นอนนะ มาด้านข้างกันนิดนึง เส้นสายก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่า ดูเยอะจนเกินไป คันนี้ดู smooth แล้วก็ลงตัวมากๆ มาพร้อมกับกันสาดของเขานะคะ นี่เลย สเกิร์ตรอบคันอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วย คันนี้เสริมหล่อมาด้วยเสาอากาศแบบ shark fin ครีบฉลามนั่นเองนะคะ ขับไปแล้วก็เท่ไปด้วย ขับขับสนุกนะ Mazda ถือว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่รถเนี่ยขับสนุกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันเนาะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น ห้า ประตูนะคะ ด้านหลังก็สามารถเปิดแล้วก็พับเบาะด้านหลังเก็บสัมภาระได้นั่นเองนะคะ ก่อนเปิดให้ดูจะให้ดูตรงนี้นิดนึงว่าเขามีเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ถือว่าใครที่กำลังเพิ่งเริ่มหัดขับรถเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวแก้วมาเปิดประตูท้ายให้ดูกันนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่ support ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะเบาะหลังของเขาสามารถพับได้เป็นอัตราส่วน สี่สิบ หกสิบ นะคะ เดี๋ยวแก้วมาเปิดให้ดูทีหลังมาให้ดูตรงนี้ก่อนว่าคันนี้นะคะมียางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือแม่แรงมาให้ครบคันเลยนะคะ นี่ซึ่งอยู่ด้านในนี้เลยนั่นเองนะคะ ถาดรองนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเผื่อใครที่ขนกระติกน้ำไปเที่ยวกันอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเปียกเลยเพราะเขามีถาดรองแบบนี้อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานมากๆ คือใหม่มากคันนี้แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือปี สองพันสิบแปด เนาะบอกเลยคันนี้เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสวยงามมากๆ ไมล์น้อยมากๆ เน้นอีกทีไมล์ เจ็ดพัน กว่าเองนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูมาตรวัดด้านในว่าเลขไมล์แท้แน่นอนเนาะไปะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบาะของเขาพับยังไงนะคะ สำหรับเบาะนะคะ เราก็เพียงแค่กดตรงนี้นะคะ เขาจะมีปุ่มมาให้เนาะเราก็กดลงไปแล้วเราก็พับลงมาได้เลย อันนี้คือพับง่ายมากๆเลยนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถพับเบาะได้เหมือนกันเลย เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านหลังเนาะเผื่อใครขนของนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนเข้าไปดูฟังก์ชันภายในรถกันว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกันในรถนะคะ ตอนนี้แก้วก็เข้ามาภายในรถแล้วนะคะ กุญแจของเขานะคะเป็นแบบ Smart Entry เนอะแล้วก็เป็นระบบ Push Start ด้วยนะคะ เดี๋ยวแก้วขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูเลย อ่าอยากให้มาดูตรงนี้เลยนะคะ ที่แก้วพูดไปตั้งแต่ต้นว่าเลขไมล์ของเขาน้อยมากก็คือเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ อย่างที่โชว์ให้ทุกคนเห็นกันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะ แก้วบอกเลยคันนี้เนี่ย สวยกริบมากนะคะ มามาดูฟังก์ชันออปชันของเขากันต่อดีกว่าเนาะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ รับสายวางสายสามารถทำได้ที่ ปลายนิ้วสัมผัสเลยนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ควบคุมหน้าจอเครื่องเล่นของเรานั่นเองนะคะ ถือว่าคันนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาถือว่าสวยงามมากๆ คอนโซลของเขานะคะ ก็จะเป็นสีออกเทาเข้มๆ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นสี piano black เนาะ แล้วก็คันนี้เป็นแอร์อัตโนมัติอีกด้วยนะคะ นี่ ดีไซน์แอร์ของเขาทุกคนดูสิ เหมือนรถสปอร์ตเลยเนาะ สวยงาม สวยงามมากๆเลยนะคะ รูปลักษณ์ภายในคันนี้คือถือว่าดูดีทีเดียวเนาะ ถ้าใครกำลังมองหารถนะคะ อุ้ยเน้นย้ำอีกแล้ว ใครกำลังมองหารถ คือคันนี้มันดีมาก ดีมากๆเลยนะคะ ไปไปดูที่หน้าจอของเขากันดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะสำหรับหน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถเล่นได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะสำหรับเจ้าเครื่องเล่นของเขาเนาะ นี่ชุด ยู เอส บี ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่หน้าเกียร์ของเขานั่นเองนะคะ ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ มีช่อง power outlet ด้วยนะคะ อยู่ด้านหน้าเลย คันนี้สามารถใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะ มาดูที่คอนโซลกลางของเขากันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ แล้วก็นี่ของเขามีโหมดสปอร์ตด้วยนะคะ ทุกคนเพิ่มความสนุกในการขับขี่นั่นเองค่ะ และชุดฟังก์ชันที่น่าสนใจของเขาก็คือตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นชุดควบคุมหน้าจอของเรานั่นเองนะคะ สามารถ ควบคุมได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ฝั่งข้างคนขับด้วย แก้วคิดว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มฟังเพลงนะคะ ปุ่มโฮมนะคะ แล้วก็ปุ่มแผนที่นำทางนั่นเองนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปุ่ม back นั่นเอง ตรงนี้คือเป็นชุดควบคุมที่ Mazda เขาให้มาเพิ่มความสะดวกสบายให้เราไปอีกระดับหนึ่งนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะผ้าก็ให้ feel ให้ feeling แบบว่านุ่มนวลนั่งสบายนะคะ ไม่แข็งกระด้างนั่นเองนะ คันนี้ถือว่าทำมาได้ดีมากๆ แล้วก็คันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวเสถียรภาพนะคะ ระบบการลื่นไถลก็มีมาให้ ไฟอัตโนมัติเมื่อเบรกฉุกเฉินก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ถือว่าอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยของคันนี้ค่อนข้างที่จะครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปเจอกันเลยค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็พื้นที่ในการ support ผู้โดยสารด้านหลังก็ถือว่า สาม คนนั่งได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็เบาะหลังพับได้อย่างที่โชว์ให้ดูตอนต้นนั่นเองนะคะสำหรับเบาะหลังของเขาเนี่ยมีฟังก์ชัน support มาให้ก็คือตรงนี้เลยค่ะ เป็นจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กนั่นเองนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวก็สามารถใช้ได้นะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ headroom ก็กว้างขวางนั่งสบายนั่นเองเนาะโอเค สวยงามสำหรับภายในแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนนะคะ ไปเปิดห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้าของเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็น Skyactiv เทคโนโลยีของ Mazda เขาเลยนะคะ คันนี้นะคะพละกำลังอยู่ที่ เก้าสิบสาม แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรค่ะ ถือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยสบายๆ แรงเหลือๆเลยนะคันนี้ ถ้าใครสนใจมาเน้นย้ำราคาและรุ่นกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้นะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SKYACTIV Sport นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้า ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางของบอยรถบ้านได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วก็ขอฝากเจ้า Mazda สอง คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจคันอื่นก็สามารถมาดูได้ที่ร้านเรานะคะ ร้านเรามีทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยเนาะสำหรับวันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ